องค์พระ วิษณุกรรมผู้ล้ำ เลิศ ลูกขอเถิดพระคุณ บุญญารา ศี โปรดจุนเจิมเสริมทรง โรงพิธี ยาวรี36ห้อง ตามต้อง การ ที่ประทับ รับรองพ้องเทวะ ทั้งคุณพระคุณเจ้าเฝ้าประสาน พระฤาษี ชีไพร มาในงานโปรดประทานความเมตตาแก่เหล่าข้า ท่าน ผลิตตัวดเมตังสเมตัง พระทัน ตา อวิจิตาจิตตังปริตังพระนันนังตุ สักเค กาเมจารุปี สิขระตเท จันทริเค วิมานเน ทีปิระเท จาคาเมตรุวนาคาหเน เคหวัตโท เมเขเต ภุมมาชยันตุเท วา ชลธาลาวิสเม ยะขะธรรมพระนา อังคา ดิทันตา อสันติเก ยังนา โมนิรวจนังสาทะโวเมสุนันนังตุ ธัมมัตนะสวนกาโล อายัม พระทันนังตา ธัมมัสสวนกาโล อายัมพระทันตะธัมมัสสวนกาโล อายัมพระทันตา พอจบสักเค เทวดา ก็เลยขับเสภาเรียกร้องกองเว หน เทวดาน้อยใหญ่ ใต้และบน ในสายชนทะเลกว้างก็ยัง มา อีกทั้ง พญานาค และคน ทัน รู้ว่าบ้านนี้มีงานรีบมา หา เทวดาบนสวรรค์ ทุกชั้นฟ้า ได้เสด็จลงมาโอยพร นะ ชัย อีกทั้งพระยาคลูด อยู่บนวิมานชิมพลี ได้ยินเสียงอ่านองค์การเชิญดีเพราะหนัก นา เสด็จจากวิมานบน บินว่อน ร่อนลงมา คือกองนภาโอยพรนะ ชัย อีกทั้งเท้าจตุโลกบาลทั้งสี่ ทิศ ผู้มีอำนาจแรงฤทธิ์อันแกล้วกล้า พอได้ทราบข่าวสารมิทันช้า ได้เสด็จลงมาโอยพรนะ ชัย เทพพยดา น้อยใหญ่ที่ได้มา ได้เหาะขึ้น ศาลเพียงตาประทับ ที่พระศิวะกับแม่อุมามิชาที ประทับบนยอดแม่บายสี อีกแล้วจึงหยิบคนโทนน้ำ อมฤต ประพรม ทีละนิดทุกทวน นา ของชัยเฮ้ยอยู่ที่ไหน อย่าได้ช้า รีบลั่นคลองตีกลองต้อนรับเราถวยเทพพยดา โดยทาน ใด ปอกผู้ใหญ่ช่วยลั่นก้องตีกองสะบัดชัยณบัดนี้ กราบอาราธนา ท่านพระครูอภิวัฒน์นิรันดร์อภิวัฒโน ได้ประพรม น้ำมนต์บริเวณขององค์สงฆ์เซ่นไหว้บนมณฑลพิธีกราบอาราธนาด้วยความเคารพ